ของฝากจากสูจิบัตรเสียงเขียนโดยศาสนาจารย์สมเกียรติ กิตติพงศ์ตอน ความรักลบล้างความผิด 1 เปโตรบทที่ 4 ข้อที่ 7 ถึง 9 อวสานของสิ่งทั้งปวงใกล้จะถึงแล้ว เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงมีสติสัมปชัญญะ และจงรู้จักสงบใจเพื่อการ อธิษฐาน ที่สำคัญยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ก็จงรักกันและกันให้มาก เพราะความรักลบล้างความผิดมากมายได้ ท่านทั้งหลายจงต้อนรับเลี้ยงดูซึ่งกันและกันโดยไม่บ่น เปโตรขึ้นต้นโดยพูดถึงการอวสานของสิ่งทั้งปวง ใกล้จะถึงแล้ว วันนี้เราอยู่ในยุคสุดท้ายยิ่งกว่าความรู้สึกของเปโตรในตอนนั้น ยิ่งเรารู้สึกสัมผัสการสิ้นยุค มากแค่ไหน เรายิ่งต้องสงบใจวางใจในพระเจ้ามากแค่นั้น สิ่งที่เรา ว้าวุ่นใจอาจไม่ใช่เพียงสถานการณ์ภายนอก เช่น สงคราม โรคระบาด หรือเศรษฐกิจ แต่อาจเป็นความผิดพลาด ความบกพร่องของคนรอบๆตัวเรา โดยเฉพาะอาจเป็นการใช้ชีวิตอย่างตัวใครตัวมัน มากกว่าที่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน ท่านจึงกล่าวว่าจงรักกันและกันให้มาก คนเรารักคนที่น่ารักเรียบร้อยดีงามไม่ยาก แต่รักคนที่ผิดนั่นผิดนี่ไม่รู้จักจบจากสิ้น ยากแท้ เพราะเขามักทำให้เราหงุดหงิดรำคาญใจ จิตใจไม่สงบ แต่เปโตรนั้น ก็แนะนำว่าความรักที่มากขึ้น ลบล้างความผิดเขาได้ ในบรรดาศิษย์ของพระเยซู การรักยอน ที่มีนิสัยดีกล้าหาญน่าจะไม่ลำบากยากนัก แต่การรักเปโตรผู้ทำผิดพูดผิดคิดผิด ไม่น่าจะง่าย ถึงกระนั้น พระเยซูก็ผ่านความผิดต่างๆของเปโตรได้อย่างดี ถามว่าพระองค์ผ่านความผิดต่างๆของเปโตรได้อย่างไร ก็เพราะรักยังไงล่ะ เปโตรเดินบนน้ำทะเลตามดำรัส พอสงสัยก็จมน้ำ เปโตรตกใจเชียว พระเยซูทรงฉุดเปโตรขึ้นมา เมื่อเห็นการจำแลงพระกายของพระเยซู ก็หลุดปากพูดออกมาว่าอาจารย์เจ้าข้า ที่ซึ่งเราอยู่ที่นี่ ก็ดี ให้ข้าพระองค์ทำเพิงสามหลัง สำหรับพระองค์หลังหนึ่ง สำหรับโมเสสหลังหนึ่ง และสำหรับเอลียาหลังหนึ่ง เปโตรไม่ได้รู้สึกว่าตนพูดอะไร จากพระธรรม ลูกาบทที่ 9 ข้อที่ 33 คงไม่อยากลงมาเพราะสุขสบายดีบนภูเขา แต่พระเยซูพาพวกเขาลงมาทำงาน พอพระองค์เสด็จเข้าไป ในกรุงเยรูซาเล็ม และเปิดเผยกับพวกเขาว่าจะต้องถูก ทุกข์ทรมานหลายประการจากพวกผู้ใหญ่ จนถึงถูกประหารชีวิต เปโตรก็เอามือจับพระองค์ทูลท้วงว่า พระองค์เจ้าข้า ให้เหตุการณ์นั้นห่างไกลจากพระองค์เถิด อย่าให้เป็นอย่างนั้นกับพระองค์เลย และพระเยซู ก็หันมาตรัสกับเปโตรว่าไอ้ซาตานจงไปให้พ้น เจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเรา เพราะเราคิดอย่างคนไม่ได้คิดอย่างพระเจ้า จากพระธรรมมัทธิวบทที่ 16 ข้อที่ 22 ถึง 23 เปโตรเป็นหนึ่งในท่ามกลางสาวกที่ปฏิเสธที่จะล้างเท้าให้กัน ไม่มีใครอยากเป็นคนรับใช้ใคร จนพระเยซูต้องลงมาล้างเท้าให้พวกเขาเป็นแบบอย่าง พระเยซูไปอธิษฐานที่สวนเกทเสมนี ก็ไปนอนหลับ พระเยซูตรัสซีโมนเอ๋ย ถ้านอนหลับหรือ จะคอยเฝ้าสักทุ่มเดียวไม่ได้หรือ จากมาระโกบทที่ 14 ข้อที่ 37 เปโตรรับปากแข่งขันว่าพร้อมจะติดคุกหรือตายจะไม่มีวันละทิ้งพระองค์ และในวันเดียวกันเปโตรก็ปฏิเสธพระองค์ถึง3ครั้ง ถามว่าพระองค์ทรงอดทนคนผิดซ้ำซากแบบนี้ได้ยังไง นี่ไม่ใช่คำถามของผมนะครับ น่าจะเป็นคำถามของเปโตรเอง ทรงทนผมได้อย่างไร เปโตรก็มีคำตอบ เพราะพระองค์ทรงรัก ตัวเขายังไงล่ะ เพราะความรักลบล้างความผิดมากมายได้ เมื่อพระเยซูฟื้นคืนพระชน พระเยซูพบเปโตรที่ฝั่งกาลิลี ตรัสถามเปโตรว่า ซีโมนบุตรโยนาเอ๋ย เจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้หรือ เปโตรทูลพระองค์ว่า เป็นความจริงพระเจ้าข้า พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ และพระองค์ตรัสสั่งเขาว่า จงเลี้ยงดูแกะ ของเราเถิด 3 ครั้งนะครับ พระองค์ตรัสถาม เปโตรตอบ พระเยซูมอบหมายให้เขารับใช้อย่างสง่างาม โดยไม่ได้รื้อฟื้นความผิดของเขาแม้แต่น้อย ความรักลบล้างความผิดมากมายได้ เปโตรสอนพี่น้องให้รักกันและกันให้มากขึ้นในยุคสุดท้าย โดยเอาพระเยซูเป็นแบบอย่าง เฮนรี่ วอร์ด บีเชอร์ กล่าวว่าเราไม่ค่อยรู้จักความรักของใครจนกระทั่งเราเห็นความเต็มใจอดทน ทุกข์ลำบากเพื่อเรา ขนาดของความทุกข์ลำบากเป็นตัววัดตัวตนของเขา การเต็มใจอดรนทน เพื่อคนอื่น พร้อมรับใช้คนอื่น นี่เป็นลักษณะของพระเจ้า ยุคนี้วันนี้ เราอยู่กับคนมากมายรอบตัวเรา สันติสุขครองใจเราได้อยู่เสมอ ผ่อนหนักผ่อนเบาอภัยไม่รำคาญ เพราะเราสามารถ มองข้ามความผิดหรือความบกพร่องของตน ผมฝากข้อคิดบางประการ ความรักลบล้างความผิดมากมายได้ ไม่ได้แปลว่าถ้ารักใครพบว่าเขาทำผิด เราก็เอออห่อหมกตามไปด้วย ยามเอ๋ยยามรักน้ำต้มผักที่ขมก็ว่าหวาน แต่ไม่มีความหมายว่า เราจะมุ่งมั่นพยายามนำพาแก้ไขให้เขาเลิกทำผิดให้หันมาทางที่ถูกให้ได้ จากพระธรรมยากอบบทที่ 5 ข้อที่ 19 ถึง 20 ประการที่ 2 ไม่ได้หมายความว่าเราจะหลงเหมือนคนตาบอด เห็นผิดเป็นถูก แต่เราจะมองเห็นว่าความผิดของเขานั้นไม่ใหญ่โตเกินกว่าจะกลับมาเดินให้ถูกได้ พระเยซูทราบดีว่าเปโตรรับปากว่าจะไม่ปฏิเสธพระองค์ แต่ทรงมองไปถึงอนาคต ทูลพระบิดาว่าเมื่อผ่านพ้นไปแล้วเปโตรจะลุกขึ้นและช่วยคนอื่นได้ด้วย ไม่ได้หมายความว่าจะรักจะช่วยซ่อนเร้นความผิด ปล่อยให้เขาทำผิด แต่เราจะช่วยเขาอย่างชาญฉลาด ไม่โพลธนา ไม่ปากสว่าง ไม่ทำให้เขาอับอาย พระเยซูเตือนทั้งเปโตรและยูดาส ไม่ทำให้คนทั้งสองละอาย จากพระธรรมลูกาบทที่ 22 ข้อที่ 21 ถึง 23 ไม่ได้หมายความว่าเราเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ทำเป็นท้องไม่รู้ร้อน เมื่อเขาทำผิด ตรงกันข้ามเราจะอธิษฐานเผื่อตักเตือนด้วยความสุภาพ แก้ไขนำให้เขาเลิกทำผิด จากพระธรรมกาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 1 ถึง 2 ไม่ได้หมายความว่าต่อไปนี้เราทำผิดอะไรเท่าไหร่ก็ได้ เพราะรักของพระเจ้านั้นใหญ่กว่ามาก แต่หมายความว่าแต่ละครั้งของการทำความผิด เมื่อเรากลับใจสารภาพตั้งต้นใหม่จริง พระเจ้าทรงพร้อมอภัย ไม่ทรงจดจำมันอีก เราไม่ได้หมายความถึง 7 ครั้งเท่านั้น แต่ 7 คูณด้วย 70 จากพระธรรมมัทธิวบทที่ 18 ข้อที่ 22 เราควรมีท่าทีในใจอย่างพระทัยพระเจ้า ในคริสตจักรในสังคมผู้เชื่อ ไม่มีทางที่เราจะไม่มีทางกระทบกระทั่งกระแทกกระเทือนหรืออาจตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เพราะเรามาจากร้อยพ่อพันแม่ มาจากพื้นฐานสังคมที่แตกต่างกัน มีความแตกต่างกันหลากหลายมากมายนัก แน่นอนเรามีความสุขใจด้วยกันได้ เมื่อเราซาบซึ้งในความรักที่พระเจ้ามีให้กับเรา เราจึงสามารถพูดความจริงต่อและกัน ผ่อนหนักผ่อนเบา อภัยให้กัน มองส่วนดีของกันและกัน ด้วยความรักและความรักลบล้างความผิดมากมายได้ ขอพระเจ้าทรงอวยพร สวัสดีครับ